เพื่อนๆทุกคนเคยเจอปัญหาตอนก่อนเข้านอนไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นยังไม่ง่วง นอนไม่หลับ สมองคิดตลอดเวลา ฟังอะไรดี ในวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆเตรียมตัวก่อนเข้านอนได้ดีขึ้นครับ หลังจากการแนะนำเสียงต่างๆที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้แล้ว ช่วงท้ายผมยังมีข้อแนะนำในการเตรียมตัวก่อนเข้านอนด้วยนะครับ การนอนเป็นเรื่องสำคัญของทุกๆคน และเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นในทุกๆคืนนะครับ เพื่อนๆบางคนสามารถนอนหลับได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งอะไรเลย แต่เพื่อนๆบางคนต้องการตัวช่วย เช่น การฟังเสียงอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลาย และพร้อมที่จะนอน จากการศึกษาพบว่าการฟังเสียงที่เหมาะสมก่อนการเข้านอน จะช่วยให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันต่ำลง ทำให้ร่างกายพร้อมที่จะพักผ่อน มากันที่เสียงประเภทแรกครับ นั่นคือเสียงเพลงครับ เพื่อนๆหลายๆคนคงมีประสบการณ์เรื่องเพลงกล่อมลูกกันมาบ้างไม่มากก็น้อย เมื่อเราโตขึ้น เรื่องเหล่านี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องการเช่นเดียวกันนะครับ เพลงแนวแรกคือ Classical ครับ จากการวิจัยพบว่าเพลงแนวนี้ทำให้เราสามารถนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพลงแนวต่อมาคือ Ambient เพลงแนวนี้เป็นเพลงที่เน้นไปทางการเสริมสร้างบรรยากาศ ทำให้เราเกิดความรู้สึกต่างๆ จนรู้สึกอินไปกับบรรยากาศรอบๆตัวเรานะครับเพลงแนวต่อไปคือ อะคูสติก ครับ เสียงกีตาร์หรือเสียงเปียโนทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกอยากพักผ่อนครับประเภทต่อมานะครับคือเสียงธรรมชาติครับ อาทิเช่นเสียงฝนตกครับ หรือเสียงทะเลครับ ต่อไปนะครับคือเสียงสังเคราะห์ครับผม อย่างเช่น whitenoise ครับต่อไปคือ pinknoise ครับเสียง asmr ครับ สุดท้ายครับคือเสียง podcast หรือเสียงเล่าเรื่องอื่นๆนะครับเช่นกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีบ้านเล็กๆหลังหนึ่งที่อยู่หลังหุบเขามาถึงข้อแนะนำเพิ่มเติมนอกเหนือจากเสียงต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนะครับก่อนอื่นเราจะต้องวิเคราะห์พฤติกรรมในชีวิตของตัวเราเองก่อนนะครับว่าเรามีวิถีการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างไรบ้างนะครับเพื่อจะทำให้เพื่อนๆได้พบสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองนอนหลับยากจากนั้นเพื่อนๆค่อยๆนำวิธีต่อไปนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆนะครับทฤษฎีแรกนะครับคือ สิบ สาม สอง หนึ่ง ครับสิบคือหยุดทานชากาแฟสิบชั่วโมงล่วงหน้าก่อนการเข้านอนครับสามคือหยุดทานอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่ใช่น้ำดื่มนะครับสามชั่วโมงก่อนการเข้านอนครับสองคือหยุดทำงานและคิดเรื่องงานนะครับสองชั่วโมงก่อนการเข้านอนครับหนึ่งปิดจอทุกประเภทหนึ่งชั่วโมงก่อนการเข้านอนครับต่อมาครับหลีกเลี่ยงการงีบในช่วงกลางวันครับข้อนี้สำคัญมากๆนะครับสำหรับทุกๆคนที่นอนไม่หลับในช่วงเวลากลางคืนนะครับพยายามอย่างงีบในช่วงกลางวันนะครับต่อไปครับคือการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายที่ดีเนี่ยควรจะเกิดขึ้นในตอนเช้านะครับผมแต่ถ้าจำเป็นจริงๆนะครับควรจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหกชั่วโมงก่อนการเข้านอนครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทราบว่าช่วงเวลาก่อนนอนถ้าไม่ให้มองจอนะครับจะทำอะไรอย่างอื่นได้บ้างนะครับผมขอแนะนำการอ่านหนังสือครับผมการอ่านหนังสือจะทำให้สายตาของเราเนี่ยได้พักจากการจ้องมองแสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำเช่นเดียวกันนะครับคือการนั่งสมาธิครับการนั่งสมาธิทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและสมองของเราครับต่อไปครับคือการปรับสภาพของห้องนอนนะครับให้เหมาะสมกับการนอนนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆควรจะทำห้องนอนเนี่ยให้เงียบที่สุดนะครับและมืดที่สุดเพื่อทำให้สมองของเรารับรู้ว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้วนะครับต่อไปครับคือการเลือกที่นอนหมอนและผ้าห่มนะครับพูดถึงการนอนแน่นอนครับว่าที่นอนหมอนและผ้าห่มเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจซื้อสิ่งเหล่านี้นะครับต้องทำการศึกษาให้ดีด้วยนะครับสุดท้ายครับคือการฝึกเข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดิมทุกๆวันนะครับเพื่อนๆคงเคยได้ยินเรื่องนาฬิกาชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยการกระทำที่ซ้ำๆเป็นเวลานานนะครับจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเคยชินและรับรู้ได้ว่าถึงเวลาที่จะต้องนอนแล้วนะครับแต่หากเพื่อนๆคิดว่าได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วนะครับแต่ยังประสบปัญหากับการนอนนะครับผมแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางนะครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดและเพื่อนๆจะได้นอนหลับอย่างมีคุณภาพครับหากเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหากเพื่อนๆมีเสียงอื่นๆหรือมี เพลย์ลิสต์ที่ใช้ก่อนการเข้านอนอยู่แล้วนะครับสามารถนำมาแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอที่เกี่ยวกับเสียงต่างๆที่พบเจอได้ในชีวิตประจำวันไปดูวิดีโอข้างๆนี้ได้เลยครับ